สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้กำลัง review hotel ห้องให้ชมนะคะ ที่ hotel นี้ค่ะ Amannek Amannek ใช่ไหม ชื่อของ hotel นะคะ อยู่ในโซนในเมืองเนาะ อาซาคูอาซาคูซ่านะคะนี่ค่ะ ออกจากรถไฟนะคะเดินมาก็ไม่ไม่ถึงสิบนาทีนะคะข้ามแยกมานะคะทุกคน คือห้องนี้สำหรับนอนได้สองคนเนาะนี่คือเตียงนะคะ คือแคบมากแต่ว่ามันเป็นโซนตึกแถวที่อยู่ข้างๆถนนใหญ่นะ ค่ะนี่คือโต๊ะนะคะโต๊ะสำหรับ นั่งทำงานได้นะคะมีปลั๊กนะคะทุกคน มี อันนี้น้ำน้ำร้อน เอเขามีเอ อ่า free breakfast ไหม no no free breakfast อันนี้ตู้เปล่านะสำหรับแช่นะคะ อืมมีแก้วให้นะคะแล้วก็ที่เป่าผมผมนะคะมีทีวีเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือทีวี นอนก็คือเตียง queen size เนาะนอนได้สองคนเนาะ ไม่ใหญ่นะคะคือแคบนะคะก็มีทั้งสองฝั่งนะคะ สองฝั่งก็คืออีกฝั่งตรงข้ามทางเดินก็เล็กๆเนาะขึ้นมาทั้งหมดอาจจะมีประมาณเจ็ดชั้นนะที่ที่เห็นลิฟต์ขึ้นมานะ ค่ะนี่คือกระจกเนาะ ค่ะพวกเราก็ เพิ่งเข้ามาถึงก็เลยรีวิวให้ให้ดูนะ เพื่อนๆแล้วก็อืมอันนี้ก็ประตู <coughs> อันนี้ อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้เป็นแท้งน้ำ มีแอร์นะคะทุกคนแต่ว่าห้องน้ำน่ารักอยู่นะ <coughs> นี่ค่ะ ห้องเล็กมาก <coughs> มาในเมืองใหญ่นะคะทุกคนเราก็ ไม่ได้ book โรงแรมที่แพงอันนี้คือเก้าคืนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะตกเป็นเงินไทย <coughs> สามหมื่นบาทนะทุกคน ค่ะนี่นี่คือ toilet ก็สวยนะทุกคนนะ toilet สวยอยู่ แล้วก็อ่างก็ก็เล็กน่ารัก อ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็ อ่าอ่างอาบน้ำน้ำเนี่ยมันจะสั้นนะทุกคนนะแต่ก็ดีเนาะ เราจะอาบเป็นเป็น shower ก็ได้อันก็มีแชมพูสบู่ให้เนาะ ค่ะ ก็ก็น่ารักดีแหละค่ะทุกคนน่ารักดี สำหรับเราไม่เรื่องมากเงินงบไม่เยอะ สำหรับการท่องเที่ยวเที่ยวเองนะคะมาเองเที่ยวเองก็นี่แหละนี่มีผ้าให้เนาะมีผ้าให้เขาก็จะมาทำทำความสะอาดนะ เอ่อ ประมาณสองสองหรือสามครั้งนี่แหละ นะคะบอกไว้นะคะทุกคนค่ะพวกเราก็เดินมาจาก รถไฟนะ เอ่อสาขานี่แหละ แล้วทีนี้ขึ้นก็ขึ้นขึ้น ขึ้นรถเออขึ้นก็อะไรนะขึ้นบันไดมาเนาะหลายชั้นสี่ห้าชั้นเนาะกว่าจะมาขึ้นมาถึง ถึงถนนใหญ่อะจากข้างล่างเนาะรถไฟใต้ดินเนาะค่ะ ก็โอเคค่ะทุกคนถ้าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ ราคานี้นะคะ เก้าคืนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ก็นั่นแหละประมาณสามพัน ไม่มีอาหารเช้าให้ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน นี่ นี่ตรงนี้ค่ะ information อันนี้ location ค่ะ อะอะอะคาอะซาคูซานะคะแล้วก็อะมา Amannek hotel ขอบคุณนะคะ แต่ว่าสามารถไปหาอาหารกินตามข้างทางได้ค่ะ อาหารเยอะแยะเลยค่ะ ร้านอาหารแถวนี้ค่ะ Good night ค่ะทุกคน มาเที่ยว Japan ค่ะ